สเปอร์แมนยูร่วมวงล่านิวสันอังกูโลปีกดาวรุ่งเอกวาดอร์ ทีมทอล์กเปิดเผยว่าสโมสรในอังกฤษให้ความสนใจในฟอร์มอันโดดเด่นของนิวสันอังกูโล ปีกดาวรุ่งในวัย 22 ปีชาวเอกวาดอร์ของอันเดอร์เลชที่ย้ายมาอยู่ในกรุงบรัสเซลส์ตั้งแต่ปี 2022 และหลังจากใช้เวลาในการปรับตัว เขาก็แจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้ว จนได้รับการตอบแทนด้วยสัญญาฉบับใหม่ 4 ปีฤดูกาลนี้อังกูโลโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ จนกลายเป็นหนึ่งในปีกที่โดดเด่นที่สุดในยุโรป และเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทำแอสซิสต์สูงสุดในทวีป โดยปัจจุบันเขายิงไปแล้ว 4 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ซึ่งฟอร์มดังกล่าวทำให้ดึงดูดความสนใจจากหลายสโมสร มีการเปิดเผยว่าสโมสรมากกว่าครึ่งโหล เดินทางไปที่บรัสเซลส์เมื่อเดือนที่แล้ว เพื่อชมเขาทำประตูชัยในเกมตัดสินแชมป์กับยูเนียนแซงชิลลัวสทีมทอล์กสามารถเปิดเผยได้ว่าในบรรดาสโมสรที่กำลังจับตามองอังกูโลอย่างใกล้ชิด ได้แก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเบรนท์ฟอร์ดไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและลีดส์ยูไนเต็ดสำหรับอังกูโลซึ่งโชว์ฟอร์มได้ดีมาก และกำลังจะได้ไปเล่นฟุตบอลโลกกับทีมชาติเอกวาดอร์ทำให้ยังไม่แน่ชัดว่าเขาจะย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้หรือไม่ เนื่องจากเขากำลังมุ่งเน้นไปที่การติดทีมชาติ เพื่อไปแข่งขันที่อเมริกาเหนือในช่วงหน้าร้อนหน้าทางนี้อังกูโลเริ่มต้นเส้นทางอาชีพการค้าแข้งในประเทศบ้านเกิด โดยทำไป 6 ประตูจาก 34 เกม ก่อนจะย้ายไปอยู่กับอันเดอร์เลชในปี 2022 เขาประเดิมสนามให้กับทีมชาติในปี 2021 แต่มาสร้างชื่อได้อย่างแท้จริงในปีนี้ ในระดับสโมสรฤดูกาลนี้เขาลงเล่นเป็นตัวหลักในตำแหน่งปีกซ้าย และเนื่องจากเขาถนัดเท้าขวาทำให้เขาสามารถตัดเข้าในและอันตรายมากขึ้น สถิติในฤดูกาลนี้เขาทำไปแล้ว 4 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์จากการลงเล่น 22 นัด เมื่อฤดูกาลที่แล้วเขายังติดอันดับสูงในกลุ่มปีกของเบลเยียมโปรลีกสำหรับการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จต่อ 90 นาที โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 4.12 ครั้ง นอกจากนี้เขายังมีสถิติที่โดดเด่นด้านเกมรับด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความขยันในการทำงาน นอกเหนือจากการมีทักษะที่แพรวๆอีกด้วย ลือคริสตัลพาเลสจ้องฉกแม็กซ์คิวแมนเตรียมย้ายหนาวนี้